คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการเลือกซื้อหุ้นนะครับ โดยใช้ค่า Beta ในการเลือกซื้อนะครับ ค่า Beta คือค่าความผันผวนของราคาหุ้นนะครับ เมื่อเทียบกับดัชนีตลาดนะครับ โดยค่า Beta ปกติเนี่ยจะเท่ากับ1นะครับ โดยถ้าเราดูจากตัวอย่างเนี่ย ในกรณีที่หุ้น A มีค่า Beta เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกนะครับว่าดัชนีตลาดเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่ตลาดมีการปรับตัวลดลง 1% เนี่ยหุ้น A นะครับซึ่งมี Beta เท่ากับ1เนี่ยก็จะปรับตัวลดลง 1% ด้วยนะครับ ซึ่งในทางตรงกันข้าม ถ้าตลาดหรือดัชนีเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 1% หุ้น A ก็จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 1% เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวอย่างที่ 2 หุ้น B เนี่ยเขามี Beta อยู่ที่ 1.2 เพราะฉะนั้นถ้าตลาดปรับตัวลดลง 1% เนี่ยหุ้น B จะมีการปรับตัวลดลงมากกว่าตลาดนะครับ ก็คือปรับตัวลดลง 1.2% แต่ในทางตรงกันข้ามเช่นเดียวกัน ถ้าดัชนีตลาดมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 1% เนี่ยหุ้น B จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าตลาดนะครับ ก็คือ 1.2% นั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่ 3 นะครับ หุ้น C มี Beta เท่ากับ 0.8 ถ้าดัชนีตลาดเนี่ยปรับตัวลดลง 1% นะครับ หุ้น C เนี่ยจะลดลงแค่ 0.8% และถ้าดัชนีตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้น 1% เนี่ยหุ้น C ก็จะปรับเพิ่มขึ้นแค่ 0.8% เท่านั้นนะครับ สังเกตว่าทั้งลดและเพิ่มเนี่ยหุ้น C เนี่ยก็คือจะลดและเพิ่มน้อยกว่าตลาดเสมอ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราจะมองหา Beta ในแบบหุ้น C นะครับ หรือตรงนี้เราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น defensive stock ก็ได้นะครับ เพราะว่าราคาของหุ้น C เนี่ยจะมีความผันผวนน้อยกว่าตลาดเสมอนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับผลตอบแทนที่อาจจะไม่ได้สูงเท่ากับหุ้น B นะครับ เพียงแต่ว่าหุ้น C เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของราคา ในกรณีที่ตลาดเป็นตลาดขาลงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของราคาเนี่ยน้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูวิธีการหาค่า Beta กันนะครับ เว็บ set.or.th นะครับ หลังจากนั้นให้พิมพ์ชื่อหุ้นที่เราต้องการที่จะหาค่า Beta ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นของหุ้น PTT ให้ดูแล้วกันนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้หาคำว่า fact sheet นะครับ ในหน้า Fact Sheet เนี่ยก็คือจะเป็นแสดงข้อมูล รวมถึงสถิติต่างๆนะครับที่ทางเซ็ตเขา จัดไว้ให้นะครับสำหรับหุ้นแต่ละตัวนะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือค่า Beta นะครับให้เราลองเลื่อนลงมานะครับค่า Beta ของหุ้นตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในแท็บข้อมูลสถิตินะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในปี 65 เนี่ยค่า Beta ของหุ้น PTT เนี่ยอยู่ที่ 1.02 นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ตรงกับ concept ที่เราวางที่เราตั้งไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าเรากำลังจะมองหาหุ้น ที่มีค่า Beta น้อยกว่า 1 นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอื่นนะครับ คือถ้าเกิดเรารู้ชื่อหุ้นแล้วเราสามารถพิมพ์ตรงนี้ตรงๆได้เลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องกลับไปหน้าแรกก็ได้นะครับ แก้ตรงนี้นะครับจาก PTT เป็นผมจะ เป็น SCC แล้วกันนะครับ SCC หรือหุ้นปูนซีเมนต์ไทยนะครับก็จะแสดงข้อมูลเหมือนกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเลื่อนลงไปดูค่าที่เราจะต้องการที่จะดูก็คือค่า Beta นะครับ หุ้น SCC เนี่ยเขามีค่า Beta อยู่ที่ 0.72 ในปี 65 นะครับถ้าดูแบบนี้ ก็ตรงตามเงื่อนไขที่เราวางไว้นะครับก็คือค่า Beta ต้องน้อยกว่า 1 นะครับแล้วลำดับถัดมานะครับสำหรับการเลือกหุ้น ที่ มองว่ามีความผันผวนในเรื่องของราคาน้อยแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคน ควรพิจารณาด้วยก็คืออัตราผลตอบแทนนะครับหรือว่าอัตราการจ่ายเงินปันผลนั่นเองนะครับซึ่งหุ้น SCC เนี่ยปีล่าสุดนะครับเขามีอัตราการจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ 4.99% หรือก็ ประมาณ 5% แล้วกันนะครับ ซึ่งถ้ามองแบบนี้เนี่ยผมมองว่าหุ้นตัวนี้เข้าข่ายเป็น defensive stock นะครับเพราะว่าค่าเบต้าน้อยกว่า 1 และให้ผลตอบแทนอยู่ที่ 5% นะครับ อัตราผลตอบแทนเนี่ยผมสำหรับผมนะครับเกณฑ์ในการเลือกเนี่ยผมจะมองที่ตั้งแต่ 3.5 ถึง 8% ขึ้นไปนะครับเพราะถ้าเข้าเงื่อนไขนี้เนี่ย ผมอาจจะพิจารณาซื้อหุ้นตัวนี้เข้ามาไว้ในพอร์ตนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้หลักเกณฑ์เดียวกันนี้ได้นะครับในการที่จะไปพิจารณา หุ้นที่เพื่อนๆสนใจหรือเพื่อนๆกำลังศึกษาอยู่นะครับเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนของราคา ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ